วันนี้เป็น วันแรกเลยของผมนะครับ ที่ต้องมาทำงานกลางคืน ช่วงนี้นี่ไม่ค่อยมีเงินนะ ต้องมาใช้เงิน โอ้วันนี้เป็นครั้งแรกเลยในตอนคืนเฮ้ยครั้งแรกจริงด้วยวะฉันหวังว่าจะมีผู้ซื้อไม่กี่คนนะฉันไม่ได้นอนอ๋อแบบอารมณ์แบบเรานอนไม่เพียงพออย่างงี้ อืมฮึ โหอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร อุ้ย โนบุได้บ้าไปแล้วผู้จัดการถามเขาหลายครั้ง อ่าฮะไม่กล้าสิ่งเหล่านี้มันดูเหมือนกระสุนญี่ปุ่นบางชนิดฉันไม่รู้กระสุนนี่น่าจะหมายถึงยันหรือเปล่า ใช่ยันหรือเปล่าฮะ กระสุนอะไร เกมนี้นี่แปลไทยแปลกเหมือนกัน ว่าแต่เสียงเพลงอะไรวะเนี่ย ปิดได้ไหม ฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับโนบุ เขามักทำงานตอนกลางคืน ปิดเถอะโอ้ยปิดได้ ไม่รู้เหมือนกันเด็ก ทำความสะอาดร้านค้า ทำความสะอาดร้านค้า ไม่ถึงนี่ป่ะ คลิกคลิกอ๋อ แม่ง ไหนโอ้ คือใครมาอ้วกไว้ในร้านน่ะ บานเลย เช็ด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  โอเคเช็ดเช็ดเรียบร้อย เช็ดเรียบร้อย มีอีกมีอีก โห คาบอะไรก็ไม่รู้ บานหมดหมดยังเฮ้ยหมดแล้ว ถอดถังขยะอุ้ย ถอดถังขยะออก ก็คือเอาขยะไปทิ้งใช่ไหม ใช่แหละ ดีครับ เก็บ เหลืออันเดียวอีก อะไรนะต้นไม้ตายแล้ว ช่างมัน ไปทิ้ง โอเคไม่มีอะไร นี่ก็จะมีอะไร โอ้แต่ชอบนะเกมนี้ภาพสวยสวย เรียกว่าสวยได้ไหม คือภาพมันดูดีอ่ะมันดูดีในแบบของมันอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ ทิ้งทิ้งทิ้งอุ้ย และคุณ ไม่ใช่อะไรเอ้ยเอ้ย ไม่มีอะไรแค่ละคุณ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร อยู่ตัวเลย โอเคเว้ย ต่อไปปุ๊บ อ่านนี่ ตรวจสอบกล้อง แล้วก็เก็บประตูปิดหมายถึงปิดประตูอะ รอใหม่ครับได้ปิดหมดปิดหมดอยู่แล้ว ตรวจสอบกล้อง ปึ๊บเฮ้ยโห อุ้ยเราเนี่ยก็ดูดีไม่ใช่เล่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มีอะไรเอ้ยลูกค้า ลูกค้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเดินมาแล้ว ดีครับคุณลูกค้า มองซ้ายมองขวา นะครับคุณลูกค้าไงครับ โอ้ฉันจะเอาหนี้ไปเท่านั้นนะ ทั้งหมดไอ้ที่คุณเป็นหนี้คืออะไรวะทั้งหมด 17.3 ล้านครับโอ้ฉันลืมกระเป๋าเงินฉันจ่ายที่หลังได้ไหม ก็เฮ่ละ จ่ายที่หลังอะไรอ่ะไม่ได้คุณ ไม่คุณต้องจ่ายตอนนี้เลย อะไรเนี่ยคุณเป็นคนแบบไหนเนี่ยฉันจะจำมันได้คือเราแบบฉันจะจำมันไว้นะโหแบบ แค่นี้ก็ไม่ได้อ่ะไม่ได้หรอก นี่มันไม่ใช่โอ้โหร้านขายของชำนะพี่ ร้านสะดวกซื้อมีติดตังค์ด้วยเหรอวะ โอ้พี่จะไม่ไหวไม่ไหวจริงเลยไปเอาตังค์มาไปค่อยซื้อมากินใหม่ นะ โอ้แล้ว ซื้อ ท่าทางเหมือนจะเป็นเบียร์ว่ะที่เห็นไป แล้วขับรถไปด้วย แน่ เมื่อกี้ตอนขับรถนี่ วางผลิตภัณฑ์ วางผลิตภัณฑ์นะ ต้องไม่เอาในนี้ป่าวะ ไหนอะ ผลิตภัณฑ์เนี่ย ฉันไม่มีอะไรจะทำเลยอะฉันจะโอ้โหฉันจะแบกไปทีละคนคืออะไรวะ ทำเถอะ อ้าว อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่คือที่หมายถึงแบกไปทีละคนเนี่ยคือแบบ แบกไปทีละอย่างนั้นอะโอ้โหเสียเวลาคุณตรง เอาจริงดิ ไป ชิ้นที่หนึ่ง ไปชิ้นที่หนึ่งดิชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง โอเค ชิ้นที่สอง คือแบบสองมืออะถือไว้ก็ได้ทีละสองชิ้นมันจะได้ไวขึ้น เป็นเรานี่เรารวบมาละ รวบไปหลายกล่องอะแล้วก็อุ้มไปสบายไปเถอะ อันนี้มาถือทีละชิ้นสองชิ้น ไม่ได้ทีละชิ้นสองชิ้นทีละชิ้นเลยโอ้ย ผีหลอกวิญญาณหลอน แล้วก็เลยแป๊บนึง ดูกล้องกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เมื่อกี้นี้ดุ้งเลย ลืมแล้วว่าเมื่อกี้นี้พูดอะไรไป เอาเป็นพยายามยิงนะเว้ย ไปไปไปเกมที่วิ่งไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีไม่มี เร็วใส่ใส่ใส่ แล้วมันถือทีละชิ้นโอ้ ค่อยๆคลำไปเรื่อยๆ จะเสร็จยังเนี่ย เอาอยู่ผ่านเหมือนเดิม อุ้ย ลุงทำไรอ่ะ เว้ย อะไรเขาวะ ไปไหนวะน่ะลุง ชิวิ่งไปนู่นละ วางไม่หมดทักที ไป ประตูด้วย ไปดูด้วยโอเค ไม่ได้มันเอียนเอียนเกินเอียนเกินพิกัด มีอะไรต่อวะ กด วางเสร็จเรียบร้อย แล้วต่อดูกล้องอ่ะ เฮ้ยใครเดินมา มีคนเดินมาหน้าร้าน ลูกค้าเปล่า ดูกล้องก่อน โอเค ลูกค้าเปล่าเอาลูกค้าเอาไปไหนวะ ไปที่ผายละ อ๋ออุ้ยยาย เรียกยาย เรียกยาย อุ้ยเดี๋ยวแต่ต้องตัวฉัน อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ เดี๋ยวตามสบายเลยยายอยากทำอะไรทำ อย่าขโมยพอละ ช่างมันแล้วกัน ชินละ ป้าทำไมทุกอย่างถึงแพงจัง ไม่รู้ครับค่าเงินเดี๋ยวนี้มันโทษทีนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนตั้งราคาน่ะคุณมันโง่อ้าวชิบหายละโดนด่าอีก เอ้า จะไปรู้ไหมแล้วกูเป็นแค่ลูกจ้างเขา นู่นป้าไปโทษรัฐนู่นของแพงอ่ะ มาโทษผมเยอะเลย อุ้ย ขาย โอ้ แล้วมึงภารกิจเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวโอ้ป้ากูไม่พอใจป้ากูจุดไฟเผาเนี่ยเหรอ ป้า คือแค่ของมันแพงป้าไม่พอใจถึงขนาดนี้เหรอ ถ้าป้าไม่พอใจนู่น ป้าไปซื้ออย่างอื่น ไปซื้อร้านที่มันถูกกว่านี้เนี่ย ซื้อร้านที่ร้านสะดวกซื้อมันก็แพงหมดแหละ ทำไมอยู่มีเสียงอะไรมันขึ้นหรือปะ เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ย วันวันหนึ่งนี่กูต้องรับมือกับอะไรบ้างหนาเนี่ย ผ่านมีปืนหรอวะ ตรวจสอบกล้องนึง เดี๋ยวจะมีอารมณ์ดูกล้องวงจรปิด ปึ๊บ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 ไม่มีอะไร โอ้โห พกมาตีหน้าดีไหมเนี่ย เฮ้ยคุณโว้ย ไฟดับเลย ไฟดับเลย ดูกล้องได้ไหม ดูกล้องได้เหรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว มันไม่มีไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอะไรอยู่หลังกูล่ะ อุ้ย อันนี้คือ
An emergency power outage at 12:30 a.m.
การดับไฟฉุกเฉินที่ตี
at night occurred in 5 districts due to a technological failure of a substation.
2 เอ้ยเที่ยงคืนดิ เนื่องจาก ความล้มเหลวของเทคโนโลยีในสถานี
Power engineers of the Central Electric Grids put into operation backup diesel power plants.
วิศวกรพลังงานของ พลังไฟฟ้ากลางลงไป
It is reported that the power supply was interrupted as a result of the disconnection of the 110 kilovolts high voltage cable line.
งาน ดีเซล รายงานว่าแหล่ง จ่ายไฟถูกขัดจังหวะ เป็นผลการตัดการเชื่อมต่อของสายไฟฟ้าแรงสูง
Work is underway to temporarily restore power supply to consumers, the press service of IB reported.
ทำงานอยู่ภายใต้ อำนาจการเรียกคืน บริการ รายงาน
And other news of the day, today.
และข่าวอื่นๆของวันน
You know what you're listening to.
ี้ เรารู้ว่าคุณ กำลังฟังอะไรอยู่
It's behind you. I repeat.
มันอยู่ข้างหลังคุณ ย้ำอีกครั้งมันอยู่ข้างหลังคุณ
It's behind you.
ใครกรีด ไอ้ที่อยู่ข้างหลังกูคือ ไอ้ตัวนี้อ่ะ จะมองไม่เพิ่งรู้นะมองอย่างนี้ได้ด้วย อู้ What the fucking shit ไอ้ขาวตัวขาวคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันขยับหรือเปล่า อยู่ที่เดิม หลังคุณ แล้วกูต้องทำไง แล้วกูต้องทำไง โอ้โห เปิดกล้องดูทีนี้ หายแล้ว แล้วทำอะไรต่อ เมื่อกี้ไม่ค่อยตกใจแต่ขนลุกเลย แล้วทำอะไรต่อ กด Q ทำอะไรวะ อุ้ยอุ้ย โอ้ ก๊อกสองก็มา หัวกูลุกเลย โอ้โหผมกูตั้งเลย อุ้ย แอบแม่ง แกไม่แกช่วยลุกด้วย อุ้ยแถวนี้แม่งยานบานเลยอะ เอ้ย โอ้ย ไฟเหมือนไฟกลับมาละ เฮ้ยมีคนมา มาอีกแล้วมาอีกแล้วสวัสดีครับ หนึ่งก็ขอดูกล้องก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีอะไรนะมันจะไม่มีอะไรเฮ้ย ไม่ใช่ไม่มีอะไรมึงเป็นใครเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 มึงใครเนี่ย เดี๋ยวเจอแต่ละอย่างนะเฮ้ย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 มึงเป็นใครเนี่ย แจ้งตำรวจนะแจ้งตำรวจนะ ไปเลยโห โจรนี่หว่า ไปเลยไปเลยปี เฮ้ย โอ้ยฝ่ายโจรบุกร้าน ไปละ ปิด ล็อกประตูไม่ได้อีก ลูกค้ามาลูกค้ามาเอาลูกค้าก่อน เดี๋ยวลูกค้า ฉันเอาไปทิ้งเล็กน้อยแต่ก็โอเคฉันเอาอีกทั้งหมด 17.3 ครับ ใช่ฉันจำได้คราวนี้กระเป๋าเงินฉันอยู่กับฉัน อะไรเงี้ยต่อใช่ 7.3 แล้วคุณเป็นคนไม่ดี ก็กูว่ากูคนไม่ดีเฉยเลยอะอะไรวะ งงตึ๊บ ว่ามันเมา กูก็จะเมาแล้วแต่เนี้ยเจอแต่ละอย่าง โอ้ยรู้งี้กลับบ้านนอนดีกว่าไม่น่ามาเลยมาไหมวะนะ ไปไปไปไหนก็ไปไป ไปไล่อย่างนี้เลย โชคดีครับโอ้ย โอ้โหโอ้ย ไปแล้วไปแล้ว อย่าฉันไม่สามารถไปได้ฉันต้องทำงานที่นี่ ไม่ประเด็นคือกูเจอลุง ลุง ลุง ทำอะไรเนี่ยโอ้ยชิลุงหน้าอย่างหลอน ลุงจะซื้อของเหรอเมื่อกี้นี้เกาะตรงกระจกตอนนี้มาซื้อของ ลุงอยากซื้ออะไร ว่าลุงมันเพี้ยน นี่ไง อ้าวลุงไปละ โชคดีลุงโชคดีโชคดี เป็นหลังเขาวะ ต่อไปทำอะไรต่อไม่มีนะ ไม่รู้ว่าดูกล้องต่อ มีอะไรยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร เว้ย มึงก็มาอีกแล้วนะ มาไม่ขาดสายเลยจริง เฮ้ยเดี๋ยว คนมาคนมาคนมา ลูกค้ามาลูกค้ามา แล้วลูกค้ากัน ต้องการอะไรครับคุณลูกค้า ต้องการอะไรครับเอาครับ คุณเจอสิ่งที่กำลังหาอยู่ อ่าฮะ ใช่นี่เท่านั้นอ่าฮะ ทั้งหมด 4.54 ครับ มันนับเป็นดอลลาร์หรืออะไรนี่ครับ อ๋อโอราตรีสวัสดิ์ครับบ๊ายบาย โอกาสหน้าค่อยมาใหม่ครับ ดูกล้องกันเลย แถวนี้มันชักจะมีอะไรเพี้ยนๆมียันโจรอะ โจรบุกมาหลังร้าน นี้เนี่ยเราเป็นคนเชื่อฟังนะ คอยดูไว้ เพราะในป้ายมันบอกไงว่าคอยดูกล้องไว้นะตรวจสอบกล้อง ได้ทำอะไร ดูเหมือนช่องแช่แข็งจะพังแล้วต้องทำความสะอาด โอเค ข้างหลังใช่ไหม โอ้ เฮ้ยเปิดไว้ไว้ ทำไมเสียงมันโนบุ เฮ้ย นี่คืออะไร อีอะไรวะเนี่ยช็อกโกแลต <laughs> เน่าโอ้เน่า โอ้ อีเพื่อเก็บ ทำไมอยู่มันมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยวะเนี่ย โนบุ โนบุ คุณใช่ไหมโนบุฉันไม่ อ๋อโนบุกำลังพูดฉันไม่ ตามหาฉัน ก็กูเจอมึงแล้วไงแล้วไงต่อ บ่ายแล้วกู ไอ้ตาเอ๋ตัวเอง ไม่มีอะไรปะ โอ้ยแถวนี้แม่ง มีแต่เรื่องหลอนๆเต็มไปหมดต่อไปให้เราทำอะไรต่อ ตอนนี้เราทำความสะอาดไอ้ตู้เย็นเมื่อกี้นี้เรียบร้อยแล้ว แล้วอุ๊ย มาไงวะเนี่ย โอ้คุณทำให้ฉันกลัวนะ คุณต้องการอะไร
Today at 3 a.m. a Chevrolet van was found,
โมง เช้าพบรถตู้เซ ฟ
which flew off the road at high speed.
บินออกจากถนนด้วยความเร็วสูง โชค
Unfortunately, the driver did not survive.
ที่คนขับรถไม่รอด ในระหว่างการตรวจ
During the audit, it was found that the man who was driving was in a state of intoxication.
สอบพบว่าชายที่ ขับรถอยู่ในสภาพมึนเมา ไม่ไหวละฉันไม่จำเป็นต้องการดื่มมากและได้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god บางสิ่งกำลังมา จะช่วยคุณอะไรวะ กูจะรู้ไม่ได้อะไรมา ผมรู้เนี่ย เจ้าทำอะไรกันคุณจะทำให้เขาลดน้ำได้ไหมคืออะไรวะ อุ้ย ว้ายโอ้ อะไรเนี่ยดูเหมือนว่ากระสุนของโนบุกลัวสิ่งมีชีวิตที่หายไป แปลไทยได้ส้นตีนมาก โอ้ยน่า ทำความสะอาดร้านค้ายังจะมีอารมณ์ทำความสะอาดอีกเหรอ โอ้โหแล้วประตูเปิดมาเลย หยิบมา พี่ดู เช็ดถูเช็ดถู โอเค โอ้ย เปิดประตูมาเจอมาเลยเมื่อกี้นี้ เช็ดให้หมดเช็ดให้หมดเช็ดให้หมด ว้าย ตกใจเย็นประตูนั่นแหละ โอเคทำความสะอาดเรียบร้อย โอลินพัน ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เก็บเหมือนเดิม อ๋อดีกากฉันจบแล้วฉันจะกลับบ้านเฮ้ยจริงไหมเนี่ย ไหนดูก่อน ไว้วางใจไม่ได้ เอ้ยแต่เพิ่งเห็น6 โมงเช้าแล้ว วันนี้ ในที่สุดได้กลับบ้านสักที ในที่สุดได้กลับบ้านสักที ย่า